Good morning ทุกคน EMae World Vlog week three นะคะ ก็ week นี้เป็น week ของการเรียนออนไลน์ทั้งสองวันเลยนะคะ ก็ยังต้องตื่นเช้าเหมือนเดิม แล้วก็รีบไปกินข้าวเช้าก่อนที่จะเข้าเรียน ยังไม่ได้กินกาแฟแต่ว่ารีบมาเปิดคอมพิวเตอร์ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์จะทดลองระบบ มีอาจารย์บางท่านก็เรียนผ่าน Google Meet บางท่านก็จะเป็น Meet ของมหาวิทยาลัย แล้วก็จะมีบางท่านที่ยัง <laughs> ยืนยันการสอนทางไลน์อยู่ ซึ่งอันเนี้ยหนักสุดเพราะว่า คือเราก็แชร์ไฟล์อะไรไม่เป็นเดี๋ยวต้องคุยกับน้องๆในห้องว่าต้องทำยังไงนะคะ แต่ว่าตอนนี้ขอล็อกอินเข้า เข้าคอมพิวเตอร์ก่อนแล้วจะไปหากาแฟกินนะ
ทุกคนตอนนี้คือแบบ อีแม่อยู่ใน classroom แล้ว แล้วก็เพื่อนๆก็ มากันเกือบครบแหละ เดี๋ยวจะให้ดู นิดเดียวก่อนจะเริ่มเรียนนะจ๊ะ
เรียนจบไปแล้วหนึ่งวิชาค่ะ อาจารย์ก็แบบสอนเต็ม max เลยตั้งแต่เก้าโมงจนถึงเที่ยงเนาะ ก็ต้องรีบไปกินข้าวเที่ยงแล้วก็ลองมา set up ก็คือเมื่อเช้าผ่าน Google Meet วันนี้ก็จะเป็นผ่าน Meet ตามเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยเนาะ เมื่อวานนี้แม่ลอง login แต่ว่าผ่านโทรศัพท์มือถือ วันนี้ก็เลยมาลอง login ผ่านคอมพิวเตอร์ ก็น่าจะโอเคอยู่เมื่อกี้เข้าไปในห้องแล้วยังไม่มีใครมา <laughs> ก็เลยออกนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงสามสิบห้า ก็เดี๋ยวรอสักประมาณ สี่สิบห้า ห้าสิบ นี่แหละ ก็ค่อยไปเช็คที่ห้องเรียนอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้เรียน จริงๆวันนี้เรียนสามวิชาเนาะ เป็น เอ่อ เป็น moral ในภาคเช้าแล้วค่ะ แล้วก็ภาคบ่ายก็จะเป็นวัดและประเมินผล แล้วก็เป็นฝึกประสบการณ์กับอาจารย์น่าจะท่านเดียวกันนะคะ ไม่รู้ว่าอาจารย์จะนัดหมายอะไรยังไงเนาะ อาทิตย์นี้เป็นการเรียนแบบว่าออนไลน์มาหมดเลย ก็ ก็อย่างที่บอกเลยนั่งอยู่กับที่ แล้วก็ <laughs> ค่อยปรับเปลี่ยนคลาสอะไรอย่างนี้เหมือนตอนสอนออนไลน์เนาะ ก็สนุกดีค่ะ วันนี้เรียนกับอาจารย์เรื่อง moral ก็คือศีลธรรม คุณธรรมจริยธรรม ก็เนื้อหามันเยอะนะ ตอนแรกอ่านว่าเข้าใจแล้ว พอมาเรียนกับอาจารย์แบบ ก็เข้าใจมากยิ่งขึ้นเหมือนแบบว่า เอ่อ เหมือนแบบว่าอาจารย์มาโฟกัสจุดที่มันสำคัญ นี่ก็คือข้อดีเนาะของการเข้าคลาสเรียนนะคะ ถ้าคนที่แบบว่าอ่านหนังสือเองแล้วไปสอบเองคือเก่งมากนะ the best เลยขอยอมรับ แต่สำหรับอีแม่แล้วคือก็ไม่เข้าใจ <laughs> สักเท่าไหร่ <coughs> นั่นแหละก็เลยคิดว่ามันดีที่แบบเราอ่านหนังสือก่อนแล้วเราก็ไป เข้าคลาสแล้วก็ฟังอาจารย์อธิบายย้ำสิ่งที่เราได้ไฮไลท์ไว้อะไรเงี้ยก็จะช่วยได้มากเลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปดูการบ้านก่อนมีการบ้านด้วยวิชานี้เพิ่งแบบว่าสดๆร้อนๆเมื่อคืนไม่ใช่สดๆร้อนๆก็คือเมื่อคืนอยู่ดีๆแบบอ่านไลน์ไปไลน์ไปเอ้ามีการบ้านอะไรอย่างงี้แม่ก็เลยต้องแบบต้องมานั่งทำแล้วมันเป็นการเติม เติมคำอธิบายท้ายบทอะไรอย่างเงี้ยก็เยอะอยู่เมื่อคืนนอนตั้งห้าทุ่มเนี่ยแล้วก็วันนี้ก็ต้องรีบตื่นมาเข้าคลาสนะคะเดี๋ยวไปเริ่มเรียนคลาสบ่ายแล้วค่ะ
ระหว่างรอคลาสก็นี่ <laughs> สั่งกาแฟมาคือแบบมันอีกยาวนานในบ่ายนี้ก็เลย สั่งยาวๆไป ตอนนี้ก็เข้าคลาสแล้วค่ะ นี่แหละ ชื่อย่อของอีแม่เป็นหกนอคือ อะไรวะ อะไรหกนอ ไปก่อนนะ ไม่รู้ว่าการปิดไมค์มันคือการปิดไมค์จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเขาหาว่าเมามอยไปเรียนก่อน
เรียนเสร็จแล้วจ้า ก็เป็นการเช็คระบบแล้วก็เช็คชื่อ เนื่องจากว่าเป็นการเรียนแบบ ใช้โปรแกรมจิตสี <laughs> เป็นโปรแกรมที่ที่มหาวิทยาลัยใช้นะคะ ก็ มันจะแบบ โหลดมากๆ คำว่าโหลดก็คือโหลดโหลดสัญญาณอินเทอร์เน็ต โหลดเครื่อง คือตอนใช้รู้เลยว่าเครื่องมันจะแบบอืดอืดอ่ะ อืม นั่นแหละ แล้วมันก็จะช้าไปทุกสิ่งแม้กระทั่งการ mute ไมโครโฟน การ mute กล้องอะไรอย่างเงี้ย ช้าไปหมดบางที มันก็หลุด อะไรอย่างเงี้ยแต่เปิดกล้องอยู่ดีๆ มันก็ปรับหน้าไปเป็นไปเป็นโค้ดย่อชื่อของเราอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ก็ <coughs> ก็คืออาจารย์ก็บอกว่าก็ลองเรียนผ่านโปรแกรมนี้ดูก่อน ถ้ามันไม่โอเคก็ค่อยไปเรียน Meet อะไรเงี้ย คือ Meet มันมันไม่หนักเท่านี้ เรียน Meet มันมันลื่นกว่านี้เยอะมากเลย ก็ จริงๆคลาสนี้มันเลิกตอนบ่ายสาม ครึ่งโดยประมาณเนาะ อาจารย์ก็ให้เวลาไปทำงานส่งนะคะ ซึ่งอีแม่ทำเสร็จแล้วแหละ ก็เหลือแต่จะสแกนงานแล้วก็ส่งเข้าไปในลิงก์ในในเว็บของโรงเรียนที่อาจารย์เซตนะคะ ก็ตอนนี้ขอตัวไปทำการบ้านก่อน วันนี้เรียนออนไลน์วันแรก ก็ ก็ดีค่ะนั่งอยู่กับที่ เอ่อ <laughs> พักเที่ยงก็ต้องรีบไปกินข้าวแล้วก็แล้วก็รีบมาเข้าระบบอะไรเงี้ย อาทิตย์หน้าอาจารย์ก็นัดเรียนออนไลน์อีกก็ ก็คงจะรื่นกว่านี้นะจ๊ะทำการบ้านก่อนนะ เรียนเสร็จแล้วจ้า เป็นการเรียนที่แบบยาวนานวันนี้ คือไม่ได้อัดตอนเช้าเลยไม่ลืม Good Morning ทุกคนเนาะ ตอนนี้จะเที่ยงแล้วนะคะ ก็คือเช้านี้นะคะอ่าอีแม่เข้าคลาสตอน แปดโมงสี่สิบห้า นะคะ เพราะว่าคลาสจริงๆอ่ะเริ่ม แปดโมงห้าสิบ แล้วก็อาจารย์ก็มาเร็วนะคะ พอเข้าคลาสปุ๊บก็เรียนทางไลน์เนาะ เป็น วิดีโอคอลนะคะ พอเข้ากรุ๊ปปุ๊บก็ไม่สามารถออกมาได้เลยเนาะ ก็วันนี้เป็นการ present นะคะ หก กลุ่มด้วยกันนะ อีแม่อยู่กลุ่มที่สี่นะคะ แล้วก็มีกลุ่มละห้าคน แล้วก็ด้วยความที่อีแม่เลขที่สุดท้ายในกลุ่มก็คือ ก็คือรับหน้าที่รวบรวมสไลด์จากเพื่อนๆนะคะ มาทำแล้วก็ทำปกทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็สรุปตกลงกันว่าเพื่อนๆน้องๆสิ น้องๆให้อีแม่เป็นคนคลิกสไลด์ให้นะคะ ก็เมื่อวานนี้ก็ฝึก share screen นะคะผ่านทางไลน์อะไรก็เออก็ทำได้นะคะ ทีนี้ก็พอถึงกลุ่มตัวเองก็แบบมันก็มันก็ตื่นเต้นอะเนาะเอออ่าแต่ว่าทางฝั่งของอีแม่ที่ที่แชร์ก็ก็มันก็โอเคนะ มันก็ work ทีนี้พอจะมาถึงคิวตัวเองที่ต้อง present น่ะ ก็คือแบบเฮ้ยฉันก็ต้องออกจากสไลด์ก่อน แล้วก็ไปเปิดไมค์แล้วก็มาเข้าสไลด์ใหม่อะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบ แต่ว่ามันก็ไม่ติดขัดอะไรนะคะ ก็ผ่านไปด้วยดีสำหรับการ present ของกลุ่มอีแม่นะคะ ได้รับคำชมจากอาจารย์ด้วยเนาะ อาจารย์บอกว่าอ่าก็จะมีกลุ่มที่นำเสนอดี หมายถึงนักเรียนที่นำเสนอดีอยู่ สิบแปด คนอะไรอย่างนี้ ก็เอ่ยชื่อ เออ ก็มีชื่ออีแม่ด้วยอะไรอย่างนี้ แล้วก็อาจารย์ก็ชมอีกว่ามีนักเรียนที่แบบทั้งตั้งคำถาม แล้วก็ตอบคำถามดี นักเรียนเก่งขยันอะไรของสักอย่างนี่แหละอีแม่จำไม่ได้เนาะ ก็มีชื่อเราอีกติดโผอะไรเงี้ยคือแบบว่าโอเค ก็คือวันนี้เรียนเรื่องพัฒนาการตามช่วงวัยเนาะ อ่ะ ก็มันก็ทำให้เราเข้าใจธรรมชาติของคนมากขึ้นนะคะ ถ้าเทียบกับคลิป อ่า vlog ของ week two เนาะ ก็จะเห็นว่าอีแม่ก็จะบ่นๆเมาท์มอยนิดนึงอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าพอมา week นี้ก็ ก็คือเข้าใจพัฒนาการว่าคือตามช่วงวัยอ่ะ พูดง่ายๆ คนวัยนี้จะเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ เพราะฉะนั้นก็แค่เราเข้าใจธรรมชาติของเขานะคะ เราก็จะเข้าใจความเป็นไปของโลก เออ มันก็จริงเนาะ โอเค จะเที่ยงแล้วนะคะ ก็มีงานอีกอาทิตย์หน้า ก็เป็นงานแบบว่า ก็เป็นงานกลุ่มอีก ก็คือกลุ่มเดิม แต่ที่หนักไปกว่านั้น ยากไปกว่านั้นก็คือต้องมีหนังสืออ้างอิงอ่ะ เออ นี่คือการจดการบ้านของอีแม่เนาะ ต้องมีหนังสืออ้างอิง ห้าเล่ม เพราะฉะนั้นอีแม่ก็ต้องหาเวลาเข้าห้องสมุดแล้วทุกคน แล้วก็ต้อง search จากในเน็ตอีก หก แหล่งนะคะ แล้วก็จาก textbook ตำราเรียนของตัวเองอีกหนึ่งแหล่ง ก็คือรวมแล้ว สิบเอ็ด แหล่งในการทำ reference หรือว่าการทำหนังสืออ้างอิงเนาะ โอ้โห Elephant fair เลยจ้ะ <laughs> งานช้างจริงๆ เอาล่ะ เดี๋ยวอีแม่ก็จะ เรียบเรียงต่างๆ แล้วก็ คลาสบ่ายนะคะ ก็เห็นอาจารย์ส่งไฟล์มาแล้ว เพราะว่ายังไม่ได้ไปรับ textbook เลย คือไม่มีเวลานะคะ อาจารย์ก็ส่งไฟล์มาให้เรียนก่อนเนาะ กะว่า ก็คงจะไปรับหรืออาจจะไปรับในวันที่ไปห้องสมุดเลยก็ได้ วันนี้ก็ขอพักเบรกกินข้าวกันนะ แล้วเจอกันตอนบ่ายจ้ะ กำลังจะเรียนคลาสบ่ายจ้า ตอนนี้ก็รีบกินข้าวรีบออกไปซื้อกาแฟ แล้วก็ คือ ต้องทำทุกอย่างให้มันเสร็จให้มันเร็วที่สุดเพื่อที่จะได้มาโหลดเอกสารงานสำหรับเรียนนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ไปรับหนังสือที่มหาวิทยาลัยนะคะ อาจารย์ก็ส่งไฟล์มานะคะ แม่ก็แชร์เข้าอีเมลตัวเองเพื่อที่จะโหลดลงคอมพิวเตอร์นะคะ ก็คือถ้าไปเรียนที่มหาวิทยาลัยอ่ะบอกได้เลยว่าฉันคงไม่ได้กินข้าวแน่ๆ เพราะว่า คือเป็นคนที่แบบ ทุกอย่างมันจะช้าไปหมดอะ <laughs> คืออันนี้คือแบบดีตรงที่ว่าพอสอนเสร็จ พอเรียนเสร็จนะคะ ก็เดินออกไปแล้วก็หาข้าวกิน แล้วก็รีบรีบรีบทุกสิ่งอย่างทำธุระ แล้วก็เข้าห้องเรียนได้ แต่ว่าถ้าเวลาที่ต้องไปเรียนจริงอะทุกอย่างมันต้องเดิน มันต้องไกล มันต้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เดี๋ยวอีแม่จะมาโหลดงานนะคะ นี่เหล่านี้เป็นบรรดางานที่อาจารย์ส่งทางไลน์นะคะ อ่า อีแม่ไม่มี ไม่มีไลน์ในโน้ตบุ๊ก นะคะ ก็แชร์เข้าอีเมลของตัวเองนะคะ เพื่อจะมาโหลด นะคะ ก็จะโหลดเก็บลงโฟลเดอร์ แบบนี้ นะคะ นั่นแหละ ไปเรื่อยๆ น่าจะเป็นทั้งเล่มเลยมั้งที่อาจารย์ส่งมา คือเอาจริงๆเนาะ การอ่าน text นะคะ ที่เป็น พี ดี เอฟ อ่ะ มันจะง่ายกว่า การแบบตำราเป็นเล่ม เพราะว่า หนึ่ง ก็คือ เดี๋ยวนี้แล็ปท็อปของคนทำงานอ่ะ มันจะมีทุกสิ่งอย่างอยู่ในนั้นเนาะ แล้วก็เหตุผลที่อีแม่นะคะ ไม่โหลดไลน์ไว้ในโทร เอ่อ ไว้ในแล็ปท็อปก็คือ ไม่ชอบการแจ้งเตือนของมันอะ มันก็คงตั้งค่าได้แหละ แต่ว่าตั้งแต่ทำงานละ คอมทำงานก็จะไม่โหลดไลน์ไว้นะคะ ก็คือไลน์เอาไว้ติดต่อทาง ทางโทรศัพท์ พอ เสร็จละ เดี๋ยวอีแม่จะไปจัดการกับงานที่ตัวเองโหลดมานะคะ แล้วเดี๋ยวจะเข้าห้องเรียนละ บ๊ายบาย เรียนเสร็จแล้ว เหนื่อยมากวันนี้คือ ขณะนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบสี่นาทีก็คือบ่ายสามกว่า ก็ ก็วันนี้เรียนหนักหน่วงอยู่นะคะ ก็จะมีการ อธิบาย งานของอาจารย์ แล้วก็มีงานเดี่ยว แล้วก็มีงานกลุ่ม ให้ทำอีกนะคะ แล้วก็ ข้อดีก็คือว่างานกลุ่ม อีแม่อยู่กลุ่มท้ายๆ เพราะว่าเลขที่อยู่ท้ายๆ ก็จะได้ present อีกทีก็อีก สี่ week ข้างหน้า นะคะ ส่วนงานเดี่ยวก็ส่งภายใน เสาร์หน้า นะคะ ก็คือยังพอมีเวลา ตอนนี้ก็ต้องมาจัดลำดับความสำคัญต่างๆนะคะ งานที่ต้องทำก่อนเป็นอันดับแรก นะคะ ก็คืองานจิตวิทยาเมื่อเช้านี้นะคะ ก็คือต้องทำงานเดี่ยวของตัวเองให้เสร็จให้หมด ทำ mind map อีแม่เหลือตอบคำถามที่ค้างอยู่ แล้วก็มี mind mapping บทสอง บทสาม แล้วก็ค่อยไปลุยงานงานกลุ่มที่ เหมือนแต่ละคนอะทำงานเดี่ยวแหละ แต่ว่าให้เป็นกลุ่มงงไหม คือทุกคนได้หัวข้อเดียวกัน ที่ต้องไปทำแล้วก็ไป ไปค้นคว้าในแหล่งข้อมูลที่มันต่างกันออกไป ทั้งที่เป็นหนังสือแล้วก็เป็นเว็บไซต์นะคะ แล้วก็มาทำเป็น พี พี ที นะคะ เพื่อจะนำเสนอในสัปดาห์หน้า ก็จะเพิ่มเวลา present เป็นคนละ หก นาที ก็กลุ่มละ สามสิบ นาทีโดยประมาณ นั่นแหละ เนาะ แล้วก็เหลืองานของ moral นะคะ ก็ที่ต้องเขียนเกี่ยวกับตัวเอง แล้วก็รักของตัวเอง นะคะ แล้วก็ แล้วก็ค่อยมาลงท้ายที่งานหลักสูตรอันนี้นะคะ ที่เวลาส่งมัน delay ออกไปเนาะนะคะ วีคนี้งานแบบหนักหน่วงมาก แล้วก็ เวลาทำมันน้อยอะ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปทำงานแล้ว แล้วก็ต้อง แล้วมันก็ต้องเรียนเต็มชั่วโมง เพราะฉะนั้นต้อง manage เวลาใหม่ ก็คือ ต้องทำงานที่ทำงานให้เสร็จในเวลาทำงาน เพื่อที่ว่าหลังเลิกงานเราจะได้ทำงาน เรียนของตัวเองให้ให้เสร็จนะคะ วีคนี้แบบงานหนักๆสุดๆนะคะ ก็วันนี้ไปแล้วเนาะ แล้วเจอกันใหม่วีคหน้าจ้า บาย
ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง EMae World ด้วยนะครับ